และแม้ว่าจะมีสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ามีโรงเรียนเนี่ยอยู่ตามพื้นที่แนวชายแดนเนี่ยจำนวนมากทีเดียว ยังไม่ปิดยังเปิดการเรียนการสอนตามปกตินะคะ แต่ว่าจำเป็นอย่างยิ่งค่ะต้องเข้าไปสำรวจคือไปสำรวจว่าเอ๊ะมีศูนย์อพยพ
ครับ
หรือว่าหลุมหลบภัยมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะคะ เรื่องนี้ค่ะทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.ค่ะก็มีการเน้นย้ำบอกว่าให้หน่วยงานในสังกัดเนี่ยไปดูแลในเรื่องของความปลอดภัย เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์หากต้องอพยพไปยังหลุมหลบภัยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะทางว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาค่ะเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะประชุมกับผู้บริหารสพฐ.หารือเรื่องของการดูแลนักเรียนและก็ครูในพื้นที่ 7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชานะคะโดยศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัยสพฐ.ได้สำรวจข้อมูลโรงเรียนในสังกัดที่อยู่ติดกับชายแดนในระยะไม่เกิน 50 กิโลเมตรซึ่งก็พบว่ามีเขตพื้นที่จำนวน 16 แห่งค่ะโรงเรียนโดยรวมเนี่ย 416 แห่งซึ่งจำแนกกลุ่มตามความเสี่ยงนะคะอย่างเช่นสีแดงคือกลุ่มที่อยู่ติดแนวตะเข็บชายแดนในจำนวนนี้ค่ะจะมีหลุมหลบภัย 160 แห่ง ส่วนโรงเรียนที่ไม่มีก็ได้เร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาสร้างหลุมหลบภัยที่ปลอดภัยและก็แข็งแรงที่สำคัญก็คือทุกโรงเรียนค่ะได้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุครบแล้วตามแนวปฏิบัติที่ต้องมีผู้รับผิดชอบและมีการวางแผนการอพยพเคลื่อนย้ายเด็กให้รวดเร็วที่สุดเมื่อเกิดเหตุก็จะต้องมีสัญญาณเตือนมีเสบียงอาหารยาอุปกรณ์ที่จำเป็นและเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายออกจากหลุมหลบภัยตามลำดับโดยเฉพาะนะคะในกลุ่มสีแดงให้มีการซักซ้อมอย่างเข้มข้นเพื่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียนแล้วก็คุณครูทุกคนด้วยค่ะ